สวัสดีครับ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย ในตอนนี้ผมจะมาทำการ Unbox แกะกล่องอุปกรณ์ Deliberant APC Button.af นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นคู่มือนะครับ เป็นตัว Access Point นะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ ก็เหมาะสำหรับติดอยู่ในโรงแรมนะครับ ห้องพักอพาร์ตเมนต์ทั้งหลายนะครับ ก็เพื่อจะครอบคลุมได้ 1 ห้องพอดีนะครับ มีอุปกรณ์น็อตต่างๆ ติดตั้งมาให้นะครับ ตัว APC Button นะครับ เป็น Indoor Access Point นะครับ ความเร็วมาตรฐาน N 300 เมกนะครับ สามารถรองรับการใช้งานได้ 8 SSID นะครับ โดยรูปแบบการติดตั้งนะครับ ก็เหมาะกับติดตั้งสำหรับอยู่บนใต้ฝ้านะครับ โดยมีตัว plate นะครับ ที่จะยึดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัว Access Point เนี่ยจะมีพอร์ตที่รองรับ PoE มาตรฐาน 802.3 AF นะครับ ซึ่งใช้กับ Access Point นะครับ ที่เป็นมาตรฐาน PoE 802.3F ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กเฉยๆนะครับ ใช้งานง่ายแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การใช้งานนะครับ หลังจากที่เราเสียบสายมาจาก PoE นะครับ เราก็เสียบปลั๊กเข้าไป เท่านี้เองนะครับ ไฟก็จะติด แล้วก็บูตเครื่องนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้คือความง่ายของ PoE 802.3 AF นะครับ จะไม่ต้องมี Passive PoE มีสายแลนมาเข้า PoE ออก PoE ให้วุ่นวายนะครับ ก็เพียงแค่ต่อสายเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับของตัว APC Button นะครับ คือไฟแสดงสถานะเนี่ยนะครับค่อนข้างเล็กนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราติดอยู่ในห้องหรือในที่อยู่อาศัยเนี่ย ตัวไฟเนี่ยก็จะไม่เป็นการรบกวนผู้อยู่อาศัยนะครับ อีกทั้งยังสามารถปิดได้ด้วยนะครับ ผมขอจบการ Unbox แกะกล่องอุปกรณ์ Deliberant APC Button.af ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามพวกเราได้ทาง www.easynetwork.co.th หรือ facebook.com/easynetwork ขอบคุณและสวัสดีครับ